RPG
มันหันอื่นด้วย
มอนฮันโปเกมอนอุ้ยมาแล้ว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  ปั๊ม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 ของเก่าเนี่ยสัตว์
โอ้ยยอด โอ้ เออ โอ้ยอด ไหนมอนตัวใหม่อะมอนตัวใหม่
อุ้ย ไอไออึ่งดูหน้าไอสัตว์
จบแล้ว ตลกเลยนะ
จบ
เบา
เนี่ยเขาพูดภาษาอังกฤษได้ด้วยเหรอ
ไอเฮีย dubbing ไอสัตว์
อืม
<laughs> ไอเฮียพอนี้ไปช่อง global ป่ะอาจจะต้องไปดูช่อง
ใช่ใช่ใช่
JP ถึงจะเป็นแบบว่า
หืม หืม อะไรอะ
เอลเดนริง
เชี่ยอะไรวะน่ะ
เนื้อเรื่องเสริมเหรอ
เอลเดนริง
อุ้ย
อุ้ยสวย
กูกำลังจะบอกว่าอันนี้หัวล้านเหรอ
เอลเดนริง
มันจะเรื่องใหม่เหรอ ฮะ
เมืองใหม่
ฮะ Gathering Hub เหรอ
เมืองใหม่
ไป
โอเคครับหมอ
ทุกคน
Gathering Hub
น่ารักสัตว์ โอ้โห
โอ้ my god
แค่ตกปลาเหรออุ้ยแกสลิงครับทุกคน เออก็ดีครับ เออไอ้เหี้ย
อาหารแมว
ทำแม่ทำให้เรากินแล้ว
อาหารแมวไอ้เหี้ย
ในที่สุด
ในที่สุดแมวก็ทำข้าวให้เรากิน
เราก็ทำอาหารให้เรากิน
อุ้ยมีจิจิเน่มาแล้วมีจิจิเน่
กินเลยที่บัวโล คนสวยมาแล้ว
จิก็จะมาแล้ว
ถึงแม้ว่าน้องจะเป็นตัวผู้ก็ตาม
ยิง
ไม่ดาวมาทำอะไรกัน
อาร์คเทมเปิด
อาร์คเทมเปอร์เลดาวไอ้สัส
<laughs>
ผมไม่กลัวคุณหรอกครับไอ้
ผมไม่กลัว
กลัวพ่อ
เหี้ย
พ่อหรอก
หรอก
เฮ้ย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 
แล้วคนนี้
อาร์คเทมเปิด
ซาซา
ล่ะ
โซเชีย
ซาโซเชีย
อยากเห็นชุดโซเชียเว้ยโอ้ เฮีย
อุ้ยโอ้ my god
สวยมาก ทุกคน
มีปีกอุ้ยน้องน่ารักจุง
กูจะตีโซเชียจนกว่าชีวิตจะหาไม่
ได้เลยเพื่อนเราจะฟาร์มชุดไปด้วยกันชุดไปได้ไกล
แรง16
เอ้ยในที่สุด
ไอ้เหี้ยลงนี่ก็มีประโยชน์สักที
อุ้ยเขาไม่ติดเดียวซีหนึ่ง อุ้ยบ้าไอ้มังกุฎสวยอยู่นะเนี่ย
อุ้ยเหี้ยชุดโชโกโบะแม่งเท่ว่ะ
อยากให้น้องใส่
อุ้ยไอ้ รอยสักเท่
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> เฮีย
ของงี้โดนกูละ
อุ้ย
อีออส
ไอ้เหี้ยเพลงป๊อกกี้เพลงป๊อกกี้วิลเลจ
อีออส
ท่าโพสอาวุธอันอื่นมาสักทีเลยหลังจากมีแต่ท่าโง่โง่
หรือคอนโค้ดมาสักที
บ่นแบบเดียวกันเป๊ะ
อิง
อุ้ยผ้าคลุมคอต้องมี ไอ้นกเฮียนี่ไม่จะเป็นไอเนี่ยจะเป็น
อู้ อุ้ยไอ้เฮียผ้าคลุมสุดเบียว
คุณคนเดียวก็มาเหรอ Mr. X
Happy Hunting
Happy Halloween
Second free title update. What do you mean by that? What do you mean by that?
อุ้ยอุ้ยมังกรตัวอะไรครับเนี่ยตัวอะไรครับเนี่ยตัวอะไรครับเนี่ย
ถามพี่แซนดิ ถามพี่แซนดิตัวอะไรครับ
ตัวอะไรครับตัวอะไรลาเกียคูส
ไม่เห็นรู้จักเลย
เออไม่เห็นรู้จักเลยจริง